สวัสดีค่ะ คุณผู้ชมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่วงเวลาแห่งความสุขกับ boonta travel นะคะ วันนี้บุญตาจะพาทุกๆคนไปที่ ชิฮวานาเรนะคะเป็นอีกที่หนึ่งที่แนะนำเลยนะคะบุญตาเคยมาแล้วนะคะแต่ว่าตอนนั้นไม่ได้ทำ YouTube นะคะก็แล้วก็ไอ้ที่ตรงนี้นะคะมันจะอยู่ก่อนถึงเกาะเทมูโดด้วยนะคะเกาะเทมูโดเนี่ยบุญตามาเมื่อปีที่แล้วนะคะก็มีอยู่ใน Facebook นะคะเดี๋ยวไปไปย้อนดูกันนะคะแต่วันนี้มาเที่ยวที่ซาฮวานาเรแล้วก็จะพาไปเที่ยวแถว เกาะเทบูโดที่ยังไม่เคยพาพาทุย <laughs> ยังไม่เคยพาคุณผู้ชมเข้าไปถึงณจุดจุดนี้นะคะก็วันนี้นะคะมีความพิเศษอีกหนึ่งอย่างนะคะสำหรับซาฮวานาเรนะคะซึ่งครั้งแรกที่บุญตามานะคะเมื่อ สามปีที่แล้วได้นะคะปี สองพันสิบแปด นะคะมาที่นี่ รู้สึกว่าคนเยอะมากค่ะต่อแถวยาวเหยียดคุณผู้ชมแล้วก็ซื้อตั๋วขึ้นมาชมด้วยนะคะจำไม่ได้ว่าค่าตั๋วเท่าไหร่แต่ก็ไม่ถูกแล้วก็ไม่แพงจนเกินไปนะคะแล้วก็ต่อแถวกันนะยาวมากแต่มาวันนี้ค่ะคุณผู้ชมค่ะ ฟรีค่ะและก็แทบไม่มีคนเลยนะคะน่าจะเป็นเพราะไวรัสตัวดีนั่นเองนะคะแต่เอาจริงนะบุญตาชอบแบบเนี้ย ชอบแบบนี้ก็ชอบที่เป็นแบบนี้ชอบให้ไม่มีผู้คนแบบนี้โอ้รู้สึก วี ไอ พี มากแม่นะคะไม่มีคนเลยนะอันนี้ก็ตื่นเต้นนะเพราะว่ามารอบนั้นเนี่ยใส่ถุงเท้าเนาะมาตอนสองพันเอ่อปีสองพันสิบแปดอ่ะเป็นช่วงเวลาฤดูหนาวนะคะมันก็จะใส่เสื้อผ้าค่อนข้างหนาแล้วก็ใส่ถุงเท้ามันก็มันก็จะไม่หวิววิวขนาดเนี้ยแต่วันเนี้ยมามาหน้าร้อนไงโอ้แล้วก็ใส่เอ่อโคชูมาไงก็ต้องถอดแล้วก็ถุงเท้าก็ไม่มีมันก็จะเสียวๆแปลกๆนะคุณผู้ชมอันนี้แนะนำเลยนะคะสำหรับใครที่กำลังมองหาที่ท่องเที่ยวนะที่นี่เป็นอีกหนึ่งจุดที่อื้อหือ รถนะมาและจะไม่เสียใจอย่างแน่นอนนะแต่มันมีอ๋อมันมีมุมที่แบบว่านั่งจิบกาแฟชิลๆนั่งมองวิวด้วยนะคะแต่ว่า บุญตาซัดกาแฟมาก่อนหน้านี้แล้วนะคะแล้วก็กำลังจะไปต่อที่แทพูโดนะคะก็เลยไม่ได้นั่งจิบกาแฟชิลๆนะเดี๋ยววันหลังจะมากับน้องสาวเดี๋ยวจะพาน้องสาวมาแล้วก็เดี๋ยวมานั่งชิลๆชิลๆอ่อยผู้ชายนะคะ <laughs> เป็นไงคะโอ้โหโรดนะคะ ใครไม่มานี่ถือว่าพลาดนะอืมตรงนี้ก็อยู่ไม่ไกลจากสนามบินอินชอนเช่นกันนะจากบ้านบุญตาไปนะคะขับรถไปประมาณสี่สิบกว่ากิโลนิดๆนะคะแต่จริงๆมันก็ไม่ไกลกันมากหรอกค่ะแต่ว่าเนื่องจากว่าทางในการที่เขาทำสะพานในการข้ามมาที่เกาะแห่งเนี้ยมันต้องอ้อมไปทางนู้นไปทางชีฮึงไปทางนู้นนะคะอืมเนี่ยสวยเนาะเนี่ยบุญตามาจากทางตรงนี้เลยค่ะก็จะเป็นอะไรที่แบบว่าชิลๆมากมายเลยนะคะอืมเดี๋ยวจะให้ไปฟังเสียงในคลิปดูบ้างนะคะว่ามันเป็นยังไงเดี๋ยวจะพาไปที่เกาะเกาะแทพูโดด้วยนะคะอ่ะไปฟังกันเลยค่ะ
เครื่องบิน มาตอนเช้านะคะ เลยไม่ค่อยมีคนเท่าไหร่ ตอนนี้คนน้อยนะจ๊ะ แต่ก็เพลิดเพลินเจริญใจดีนะจ๊ะ อุ้ยนก นกอีกแล้ว <laughs> โอ้ อันนี้คืออีกมุมหนึ่งของเกาะเทบูโดนะคะ เคยมาครั้งหนึ่งแล้วแต่ว่าตอนนั้นเขาปิดไม่ให้เข้านะคะ ก็เลยมาใหม่อีกครั้งหนึ่งตอนนี้นะคะ เดี๋ยวเดินดูดิ มันไปถึงเกาะนู่นเลยนะ มันสามารถเดินไปถึงเกาะฝั่งนู้นเลยอะ พีคมาก สวยมากๆเลยนะ แต่แดดแรงนิดนึง โอ้ นกน้อย ใกล้ๆเลยนะเนี่ยนะ ว้าว very big แต่ว่าเดี๋ยวจะกลับแล้วเพราะว่า เหมือนน้ำมันกำลังขึ้นอ่ะ เดี๋ยวจะกลับไม่รอดนะ มาถึงแค่ตรงนี้ก็จะเดินกลับแล้วกลัวน้ำมันขึ้นแล้วก็กลับไม่ได้นะ เพราะถ้าน้ำขึ้นแล้วเราก็ไปไม่ได้เปียก ที่เราอยู่ตรงนี้คือแทบูโดนะคะ ฝั่งนู้นนะคะ จะเป็นแชบูโด เป็นเกาะอีกเกาะหนึ่งที่มันมี สะพานในการเชื่อม ไปนะคะ แต่วันนี้ดูเหมือนจะสายแล้วคงไม่ได้ไปนะคะ โอ้สวยจังเลยค่ะ
ค่ะคุณผู้ชมสำหรับวันนี้นะคะก็คลิปของเราก็ไม่ได้ยาวมากมายจนเกินไปนะคะเอาแค่พอดีพองามนะคะเพราะว่า บุญตาลืมทาครีมกันแดดมาค่ะแล้วก็ลืมแว่นตาด้วยนะคะก็แดดค่อนข้างแรงนะคะสำหรับวันนี้ก็เลยนะได้มาเท่านี้พอหอมปากหอมคอนะคะยังไงก็ลองไปเที่ยวชมกันดูนะคะรับรองไม่ผิดหวังแน่นอนนะคะ ข้อดีของช่วงไวรัสก็คือ เราได้ไปท่องเที่ยวในสถานที่ต่างๆด้วยความโล่งโปร่งสบายนะคะด้วยความรู้สึก วี ไอ พี นะคะ <laughs> โคโรนาทำให้เรารู้สึกเรา วี ไอ พี มากแม่นะคะเพราะว่าคนไม่ค่อยมีนะคะโดยเฉพาะถ้าเราไปในช่วงไม่ใช่วันหยุดสุดสัปดาห์ด้วยนะคะก็จะชิลๆแบบนี้เลยนะคะก็แนะนำเลยนะคะที่นี่นะคะเดี๋ยวยังไงจะ ใส่ที่อยู่เอาไว้ให้ด้วยนะคะแล้วก็เดี๋ยวตอนท้ายๆจะมี รูปเมื่อปี สองพันสิบแปด ให้ดูด้วยนะคะแต่ก็ไม่เยอะเท่าไหร่นะเพราะมากับมากับสาเออแต่ไม่โชว์ไม่โชว์นะคะเนี่ยวันนี้ก็มาออกแนวแบบว่าเออคุณหนูนิดนึงเนี่ยอาจจะขัดกับหนังหน้า เนี่ยค่ะ ตรงนี้คือเอ่อทะเลเทเทบูโดที่เคยมารอบนั้นนะคะแต่ว่าเคยทำ YouTube ไปแล้วนะคะปีที่แล้วที่มานี่คือโอ้โหคนเยอะมาก ตรงนี้คือเต็นท์เต็มมาก แต่ก็เลยคือทำ YouTube ตรงนั้นไปแล้วก็เลยไม่ได้เข้าเข้าไปถ่ายตรงนั้นอีกแวะไปแป๊บเดียวแล้วก็เลยมาณตรงนี้นะคะที่ที่เอ่อเคยไปปีนั้นก็เขาปิดนะคะ มาช่วงหน้าหนาวพอดีหนาวมากจำได้เลยตรงนี้หนาวมากนะคะเมื่อปี สองพันสิบแปด นะคะก็ขอบคุณมากมายนะคะสำหรับการรับชมนะคะแล้วก็ขอความกรุณานะคะใครที่หลงเข้ามาช่วยกดติดตาม <laughs> กดไลค์ให้ด้วยเนี่ยก็จะมีเอ่อทริปในการแนะนำการท่องเที่ยวในเกาหลีนะคะแต่ส่วนมากก็จะเน้นในอินชอนนะคะเพราะว่าบ้านบุญตาอยู่อินชอนนะคะไปไหนไกลไม่ค่อยได้นะคะสาวไม่ให้ไปนะ <laughs> แต่ก็จะมีอยู่บางทริปนะคะที่พอออกต่างจังหวัดก็จะมีมาบ้างเป็นประปรายนะคะยังไงก็ต้องคอยลุ้นกันนะคะหรือว่าใครที่ดูคลิปไหนแล้วสนใจอยากจะได้ที่อยู่หรือข้อมูลเพิ่มเติม สามารถเม้นถามไว้ได้เลยนะคะอ้าวพูดถึงอาหารนิดนึงนะคะอาหารก็อร่อยนะคะราคาก็ไม่แรงด้วยนะคะยังไงก็ขอบคุณอีกครั้งนะคะสำหรับการหลงเข้ามารับชมอันนี้อันนี้คุณผู้ชมดูสิคะเนี่ยคือเสียวมากครั้งแรกเมื่อปี สองพันสิบแปดนะคะก็มาแบบหน้าหนาวมากนะคะเดี๋ยวจะให้ดูนะคะเดี๋ยวเดี๋ยวรูปต่อไปเนี่ย จะถึงแหละให้ให้ทุกคนสังเกตข้างล่างเนี่ยสีดำๆเห็นไหมคะนั่นคือผู้คนในการรอคิวในการขึ้นมาชมข้างบนนะคะคนเยอะมากต่อแถวแบบยาวเหยียดมากๆค่ะอืมซึ่งถ้าใครจะมาเที่ยวตอนนี้นี่ถือว่าโชคดีนะคะเพราะว่าตอนนี้ไม่มีผู้คนแล้วก็ฟรีด้วยนะคะอ่ะยังไงวันนี้บุญตาขอลาคุณผู้ชมไปก่อนนะคะขอให้มีความสุขกับการรับชมคลิปในทุกๆคลิปนะคะเจอกันใหม่ทริปหน้าค่ะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ